วันนี้ผมมีงานมานำเสนอนะครับ เป็น แคชบาร์นะครับ ใส่สกูปปี้ก็ได้ ใส่ฟีลาโน่ก็ได้ งานนี้จะเป็นงาน เป็นเหล็กกลมดำนะครับ ขนาด 1/2 นิ้ว นะเป็นงานสี พาวเดอร์โค้ท นะฮะสีดำเม็ดทรายนะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถสั่งได้ที่ Shopee นะครับ หรือไม่ก็เป็น Facebook เดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้ งานดีครับตัวนี้น้ำหนักเบา งานตัวนี้ประกอบง่าย นะครับ ไม่ยุ่งยากด้วย ส่วนใครที่ใส่กันล้มของสกูปปี้ตัวเก่านะครับ นะเราได้ตัวใหม่มาสามารถใส่ทับได้เลยนะฮะตัวเก่าไม่ต้องถอดนะตามภาพเลยครับ ตัวเก่าก็ยังอยู่เราใส่ตัวใหม่ทับได้เลย อันนี้เป็นภาพตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับ